สวัสดีครับ ผมไพบูลบ์ รินทร์สกุลนะครับ ก็ดูแลฝ่ายการตลาดนะครับ แล้วก็ฝ่ายขายของภาคใต้ตอนบนของ AIS นะครับ ก็ช่วงวันที่ สาม วันที่ สี่ วันที่ ห้า นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นี้ก่อนวาเลนไทน์นะครับ ที่แกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่งที่เซ็นทรัลเฟสติวัลที่ภูเก็ตนี่นะครับ เรามีจัดงานครับยิ่งใหญ่ อันดับแรกเลยก็เป็นเรื่องของ สาม จี Roadshow นะครับ ก็ สาม จี เก้าร้อย ของ AIS เนี่ยครอบคลุมอยู่ทั่วเกาะภูเก็ตอยู่แล้วนะครับ แต่เราก็อยากจะมา remind กันอีกครั้งหนึ่งว่า network ที่ดีที่สุดนี่คือจาก AIS นะครับ ทีนี้ network ที่ดีแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ครับ ก็คือ device เรามีสมาร์ทโฟนมานำเสนอมากมายครับ หลายรุ่นทุกตัวเนี่ยรองรับ สาม จี เก้าร้อย ของ AIS นะครับ แล้วคิดว่าลูกค้าสามารถจะใช้งานได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับยังไม่ท้ายที่สุดนะฮะ ก็ยังมีเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ใช้อยู่ในตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ในตัวแท็บเล็ตเนี่ยเรามาอัปเดตกันว่าตอนนี้เนี่ยโลกได้ก้าวพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ ทีนี้ AIS ก็นำมาเรื่องของ network เรื่องของ device เรื่องของแอปพลิเคชันมารวมไว้ในงานนี้ครั้งเดียวเลยนะครับ ยิ่งใหญ่จริงๆ ทีนี้มารวมแล้วพิเศษยังไง พิเศษก็จะมี offer ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนหรือ อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับที่มาร่วมกับในงาน และนอกจากนั้นเราก็ยังมีการแสดงนะครับอยู่ในช่วงงานเพื่อ entertain ลูกค้าที่มาร่วมงานทั้ง สาม วันนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับชาวภูเก็ต หมายถึงที่เลยครับ สะดวกสบายที่จอดรถนะครับ แล้วก็ในเซ็นทรัลพวกเราก็ใช้เวลาได้อย่างเต็มที่ แล้วก็มาอัปเดตความรู้กันเปลี่ยนมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับ ในวันนี้เรียนเชิญครับจากใจ AIS พวกเราทุกคนครับผมสวัสดีครับ